สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลาย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ดูนะครับ ว่าทำไม รถมอเตอร์ไซค์หัวเทียนถึงบอดบ่อยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เนาะผมจะมาโม้ให้ฟังนะครับ มาโม้นะครับ หัวเทียนทำไมถึงบอดบ่อยนะครับ เปลี่ยนใหม่ ได้ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งอะไรนี้ก็ ต้องเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ นี่นะครับผมก็ถอดคาบูออกมานะครับ ถอดคาบูออกมานะครับ ผมจะอธิบายการทำงานของ ไอ้สองตัวนี้ก่อนนะครับ บางคนบางท่านก็รู้จักแล้ว บางท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับ ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่านมหนูนะครับ แต่ว่า บางคนก็รู้จักว่า เป็นนมหนูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่มันคือทำอะไรนะครับ หน้าที่ของมันนะครับ มันมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ หน้าที่ก็ คล้ายๆกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวเล็ก ผมจะพูดถึงตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก่อน นี่นะครับ เจ้านมหนูตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ มันมีหน้าที่ทำงานจ่ายน้ำมันนะครับ จ่ายน้ำมันในรอบ เดินเบานะครับ นี่ รอบเดินเบาที่เราไม่ได้เร่งนะครับ มันก็ จ่ายน้ำมันผ่านตัวนี้นะครับ นี่ตัวเล็กนะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็จ่ายน้ำมันเหมือนกันนะครับ มันจ่ายน้ำมันในรอบสูงนะครับ ตัวนี้รอบสูง รอบกลางถึงรอบสูงนะครับ คือเราเริ่มบิดคันเร่งมันก็จะผ่านตัวนี้นะครับ น้ำมันก็จะผ่านตัวนี้ นะครับผม ทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับว่าทำไม หัวเทียนนะครับ มันถึงบอดบ่อยนะครับ หนึ่ง เป็นกับคาบู สอง ก็มี ชุดหัวนี่นะครับ แต่ตัวนี้มันงานใหญ่ก็ผ่านไปก่อน เราอย่าเพิ่งฟันธงมันนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ทำไมถึงบอดบ่อย รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราใช้มา ก็หลายสิบปีเนาะรถเก่า ทีนี้ตัวนี้มันก็จะมีการสึกหรอนะครับ รูน้ำมันนะครับ มันจะขยายขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหม ครับ ไม่เห็น รูน้ำมันนะครับรูน้ำมันในนี้ มันผ่านการทำงานมา เป็นเวลาระยะเวลานานนะครับมันก็ รูมันจะขยายขึ้นนะครับรูมันจะขยายนะครับ ทำให้น้ำมัน มันขึ้นเยอะลงเยอะนะครับมันลงเยอะ น้ำมันหนานะครับเอาง่ายๆน้ำมันมันหนาไปนะครับ ก็ส่งผลให้ห้องเครื่อง เผาไหม้ไม่หมดนะครับก็มีเศษมีนู่นมีนี่ไปติดกับหัวเทียนนะครับมันก็จะสกปรกนะครับแล้วก็ บอดในที่สุดนะครับนี่นะครับ เห็นไหม ไม่เห็น นี่นะครับ เห็นรอยไหม นี่นะครับ มันเป็นรอยสึกๆขาวๆนี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับคือ มันใช้งานมานานนะครับ ใช้งานมานานนะครับ มันก็ มีการสึกหรอนะครับรูข้างใน มองไม่เห็นเนาะ รูข้างในนี่นะครับรูข้างในก็จะขยายนะครับนมหนู นะครับรูข้างในก็จะขยายขึ้น นะครับ มันก็ทำให้เกิด น้ำมันลงเยอะเกินไป นะครับ น้ำมันลงเยอะเกินไปปุ๊บ มันก็จะทำให้หัวเทียนบอด เวลาเราจอดไว้นะครับเราจอดไว้เราไม่ได้ใช้ มันก็ น้ำมันมันก็อาจจะไหลเข้าไปในห้องนะครับมันก็ จะเปียกนะครับ หัวเทียนสกปรกมันก็เกิดอาการบอดบ่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเดือนหรือเดือนหนึ่งเปลี่ยนนะครับอยากจะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขยังไงนะครับ ผมจะพูดถึง วิธีการแก้ไขวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับผม ก็อันดับแรกเลย นะครับอันดับแรกเลย เราล้างก่อนนะครับตัวนี้ ล้างก่อนเด้อล้างให้สะอาดนะครับ ล้างทุกอย่างเป่าให้เรียบร้อย แล้วก็ ให้ลูกค้าใช้ไปก่อนนะครับ ประมาณ1อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับ เพราะว่าส่วนมาก ล้างแล้วมันก็จะหายเนาะ ล้าง ลองดูนะครับว่า1อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับบอกลูกค้าว่า ผมล้างให้แล้วนะ ถ้าไม่หายประมาณ1อาทิตย์หรือ1เดือนมันบอดอีกก็มาหาผมจะได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเลย ถามว่าเราจะเปลี่ยนเลยได้ไหม ได้นะครับ เปลี่ยนได้ นะครับผม แต่เราต้องถามความสมัครใจของลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนเลยไหม หรือว่าจะล้างใช้ไปก่อนได้นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมตินะครับสมมติ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วหรือล้างไปแล้ว หรือเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่หาย ทีนี้ก็ มีชุดวาล์วแล้วครับทีนี้ การ ชุดวาล์วนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ บางคนนะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผม อยากจะพูดฝากให้ นะครับ คนที่เกรียนๆนะครับปาก เอาง่ายๆนะครับคนปากมาเนาะ คุณไม่ต้องมาเม้นมาอะไรผมก็ได้นะไม่ต้องติดตามไม่ต้องอะไรได้นะ เพราะว่ามันทำให้ ไม่มีกำลังใจเนาะ คือคุณจะไปไหนทำอะไรก็เรื่องของคุณเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาเม้นนะครับคลิปอื่นมีเยอะแยะถ้าคุณเก่งแล้วก็ไม่ต้องติดตามไม่ต้องดูคนอื่นเนาะทำเองไปเลย นะครับ ฝากด้วยนะพวกเกรียนๆเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรนะครับ ผมจะไม่ล้างนะครับเพราะว่าผมถามเจ้าของแล้ว ลูกค้าเขาบอก เปลี่ยนได้เลยเนาะผมก็จะไปซื้อมาเปลี่ยน จบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องการอีก500ไลค์นะครับ500 ซับนะครับ500 ซับ ก็ ฝากกดตามด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ พวกกินเกรียนนะครับก็ไม่ต้องมาเม้นมาอะไรนะครับไม่ชอบก็ต้องพูดนะครับ หุบปากนะครับผม สวัสดีครับ